สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ที่โชว์รูมรถมือสองอุดรธานีพงษ์เจริญบริการค่ะ วันนี้นะคะเล็กจะพามาดูรถ สอง ยี่ห้อที่ขายดีมากนะคะนิสสันแล้วก็ Ford Ranger นั่นเองค่ะ ขายดีสุดนะคะ มาเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอนะคะหนึ่งเหตุผลนะคะ ที่ทำให้รถ สอง ยี่ห้อนี้ขายดีมากนะคะ เรามาเริ่มจากยี่ห้อแรกกันเลยนะคะ คือ Ford Ranger นั่นเองค่ะ ข้อเด่นต้นนะคะของ Ford Ranger นะคะ คือรูปโฉมภายนอกที่ออกแบบมาให้สูงและใหญ่อลังการนะคะ และนิสสันนะคะเขาก็มีข้อดีที่ไม่แพ้กันนะคะ ก็คือในเรื่องของออปชันนะคะเขาให้มาจัดหนักจัดเต็มนะคะ ตอบโจทย์ทุกการใช้งานอีกด้วยค่ะสองยี่ห้อนี้นะคะ มีข้อดีที่แตกต่างกันออกไปนะคะใครที่เป็นสาวกยี่ห้อไหนนะคะ ต้องห้ามพลาดคลิปนี้นะคะ เพราะว่าเราจะพามาชมรถนิสสันและก็ฟอร์ดทางร้านกันค่ะ มาเริ่มดูกันที่ Ford Ranger กันก่อนเลยนะคะ ตอนนี้เหลือเพียงคันนี้คันสุดท้ายเท่านั้น กับ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล Plus Open Cab เครื่องยนต์ขนาด สองพันสองร้อย ซีซี มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา หก สปีด ปี สองพันสิบแปด รุ่นยกสูงเป็นรถมือเดียวผ่านเจ้าของมาแค่คนเดียวเท่านั้น แถมแต่งให้แล้วรอบคันพร้อมใช้เท่สุดๆค่ะ คันต่อมาเป็น Nissan Navara โฉมปัจจุบันรถใหม่ปีใหม่ไม่แค่ สองหมื่น นิดๆเท่านั้น แต่งล้อแม็กให้แล้วเข้าสเต็ปแถมเป็นรถกระบะแคปเปิดได้ด้วย คนด้านหลังขึ้นลงได้สะดวกสบายหายห่วงค่ะ คันที่ สอง เป็นรถ Nissan Navara King Cab ขับเปิดได้ขึ้นลงได้สะดวกสบายเหมือนกัน ปี สองพันสิบห้า เครื่องยนต์ขนาด สองพันห้าร้อย ซีซี ที่เขามาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา หก สปีดเช่นเดียวกันนะคะ ที่สำคัญเขาผ่อนต่อเดือนเพียงแค่ หกพัน นิดๆเท่านั้นค่ะคันนี้ ต่อมานิสสันคันสุดท้ายนะคะ ได้ตัวท็อปมือเปิดโครเมียมที่มีกล้องมองหลังจากโรงงานมาให้ด้วย เป็นรถมือเดียววิ่งน้อยเลขไมล์ห้าหมื่นผ่อน ห้าพัน ออปชั่นเกินคุ้ม และมาราคาน่ารักมากๆเพียงแค่ สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ซื้อสดราคาสามารถพูดคุยได้ไม่มีบวกแวตและค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมค่ะ ชื่นชอบรถคันไหนนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า สาม สอง ห้า สอง แปด หก นะคะ และเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า ห้า สอง ศูนย์ หนึ่ง นะคะ หรือว่า ไลน์ นะคะ แอส ไซ ห้า สาม แปด เอช เอช ที แอล เอ็ม นะคะ แอดไลน์เพื่อนกันไว้ได้เลยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่ก่อนใครค่ะ